สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spirits นะครับ วันนี้เป็นวันที่ Channel ของ Barbie ได้ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่ออกมาก็คือ Barbie and Chelsea The Lost Birthday นะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 38 ของ Barbie เลยจากทั้งหมดนับตั้งแต่ Nutcracker เป็นต้นมานะครับ และมันเป็นอะไรที่น่าดีใจสำหรับคนที่ติดตามดูหนัง Barbie มาก ๆ เลยตรงที่ว่า Mattel ตัดสินใจที่จะกลับมาทำหนังยาวบาร์บี้อีกแล้วแล้วเมื่อปีก่อน จะมีหนังยาวแค่เรื่องเดียวที่เป็นการกลับมาทำในรอบหลายปี ก็คือเรื่อง Barbie Princess Adventure ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาปีนี้ Mattel ใจทำอีกเรื่องและไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแต่ว่าเป็นถึง2เรื่องด้วยปีนี้ มันทำให้เราเหมือนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบว่าบาร์บี้จะปล่อยหนังยาวปีละ1เรื่อง2เรื่อง3เรื่องใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นเหมือนดึงความ feeling เดิมๆของคนที่ติดตามการ์ตูนบาร์บี้กลับมา ซึ่งมันอะไรที่ดีใจเพราะว่าเท่าที่ทราบตามอ่านข่าว เพราะว่าทราบว่าภาพยนตร์ Princess Adventure เนี่ย มันประสบความสำเร็จแบบ feedback ออกมาดีมาก พอในปี 2021 นี้ Mattel ก็เลยตัดสินใจที่จะทำภาพยนตร์ยาวบาร์บี้2เรื่องก็คือ Barbie and Chelsea The Lost Birthday เรื่องที่ผมจะ reaction ตัวอย่างนี้ แล้วก็เรื่องใหม่ที่จะมาปลายปีนี้ Barbie Big City Big Dreams วันนี้ Mattel ช่อง Channel Barbie เพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมา ผมก็จะลองดูว่า เรื่องราวมันจะ เป็นเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้ แล้วแบบว่า story มันจะเป็นยังไงนะครับ
Okay, Chels, tell everybody what day it is.
เหมือนเขาใช้โมเดลเก่า ของ Barbie ซีรีส์ Dream House Adventure เลย
Chelsea's birthday's the 10th, but my phone says today's the 11th. What happened to my birthday? Chelsea, wait! Oh, really? A birthday trip full of mystery will lead Chelsea on an adventure. I'm gonna get my birthday back.
เรื่องนี้เชล ซีเป็นตัวเด่นเด่นน่าจะเด่นกว่าบาร์บี้ด้วยแหละ
Beyond her wildest imagination. Legends say there's a magical gem that grants wishes hidden on a jungle island.
มีเวทมนต์ด้วยเหรอ
Whoa! Let's make a new day. What do you say? I'm Kelsey. Whoa! How come you can talk? 'Cause I have a mouth? <laughs> How do we find this magic gem?
สัตว์พูด ได้ด้วยเขาเรื่องนี้
We need to find the next clue. Do you think this might be it? We need to find Chelsea.
อ๋อบาร์บี้ชุดประจำเรื่องนี้
That glow! I bet it's the magical gem! Let's do this.
แอนิเมชันสัตว์น่ารักนะครับ แบบว่า
What kind of dangerous stuff is out here?
เหมาะกับการทำเป็น ของเล่นมาขายมากๆแบบตุ๊กตายัดนุ่นอะไรเงี้ย
Seriously? I'm not giving up. It's time for all of our Wishes to come true. Barbie and Chelsea, The Lost Birthday. Available on Netflix April 16th.
อ๋อเรื่องนี้จะปล่อยลง Netflix วันที่ 16 เมษายนนี้น่าจะเป็นเวลาของ ทางอเมริกันนะครับของไทยน่าจะรออีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละอาจจะ1 3 4 อาทิตย์หลังจากที่อเมริกาฉายไปก่อนเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อน คือ ผมคิดว่าด้วยความทุกเรื่องของบาร์บี้ที่เป็นเกี่ยวกับที่มีเรื่องเกี่ยวกับ พี่น้องของบาร์บี้มาเกี่ยวข้องเนี้ยคือในส่วนตัวคือไม่คาดหวังอยู่แล้วครับเพราะว่า เข้าใจว่าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับ พี่น้องบาร์บี้มาเกี่ยวข้องมันจะเป็นโทนเรื่องมันจะคงจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัว ที่อะไรที่ในเรื่องคงจะไม่ได้ซับซ้อนมากโอเค ผมจะเข้าใจตรงนี้ก็คือจะก็คงจะไม่คาดหวังอะไรจากเรื่องนี้มาก แต่ สิ่งที่ใหม่สำหรับเรื่องนี้ก็คือว่า เป็นครั้งแรกที่ว่า Mattel เขาใส่ชื่อเชลซีลงไปใน head title หลักของโลโก้เลยก็คงจะพยายามสื่อว่าเรื่องนี้เชลซี เป็นตัวละครเด่นอาจจะเด่นกว่าบาร์บี้อาจจะมี timing บทพูดเยอะกว่าบาร์บี้ด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับแล้ว เขาคงจะเป็นการ marketing ที่เขาพยายามจะขยาย ตัวเชลซีคิดว่าเขาคงมองว่าตัวเชลซีมันขายได้ดีกว่าตัวสกิปเปอร์แหละตัว เจซี่แล้วเขาก็คงจะพยายามที่จะขายทำหนังเดี่ยวเกี่ยวกับเชลซี ไปในตัว แล้วก็ทำบาร์บี้ไปพร้อมๆกัน ทีนี้มาพูดถึง story จากตัวอย่างมันเผยให้เห็นว่า ก็คือเชลซีไปตามหา วันเกิดของเธอใช่ไหมแล้ว เหมือนกับว่ามันมีเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้ เชลซีไม่ได้ celebrate ไม่ได้ฉลองวันเกิดก็เลยได้ไปตามหาในป่าเพื่ออะไรนะ Magical Gem อัญมณีที่มีเวทมนต์ เพื่อที่จะเอาวันเกิดของเชลซีกลับมา ก็คงเดาว่าคงจะเป็นการผจญภัยในป่าที่เป็น อะไรที่ ดู น่ารักน่ารักตัวอะไรที่แบบ ดู cute ๆที่ อันนี้เดาเอาจากตัวแอนิเมชันตัวการออกแบบดีไซน์ ของพวกสัตว์นะครับใช่ไหมเราเห็นว่า ช้างน่ารักมากยีราฟจระเข้อะไรเงี้ยดูแบบไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่แล้วทีนี้พูดถึงธีมเรื่อง ที่ดูจากโปสเตอร์แล้วก็ดูจากตัวอย่าง มันจะเป็นอารมณ์แบบ tropical forest ไม่ใช่สิ มันผสมเอาเป็นธีมในป่าในเกาะอะไรเงี้ย แล้วก็ ดูจากที่เขาดีไซน์ชุดของแต่ละคนใช่ไหมครับดูจากของบาร์บี้ใช่ไหมมันจะเป็นชุดแบบเป็นใบไม้ สะท้อนถึงว่าความเป็นเขตเกาะ ความเป็นเกาะฮาวายหรือว่า ป่าเขตร้อน อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ แต่คิดว่าคงจะเป็นการสะท้อนของคอนเซปต์ของเรื่องเกาะ พืชพันธุ์ในเกาะดูจากชุดของ บาร์บี้เซซี่หรือของสกิปเปอร์อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่ง costume ในเรื่องนี้ ด้วยความที่เป็นหนังเกี่ยวกับพี่น้องมันก็คงจะเป็นอะไรเป็นชุด casual ที่ใส่แบบปกติก็คงเราก็คงจะไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นชุดเจ้าหญิง หรือว่าเป็นอะไรกระโปรงใหญ่ ๆ หรือชุดอะไรที่ ออกแบบแฟนตาซีมาแต่ก่อนแล้วแน่นอน ด้วยความที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องใช่ไหม แต่ถ้าพูดถึงความชอบผม ผมว่าผมโอเค ผมชอบเกี่ยวกับลวดลายบนชุดของบาร์บี้นะ มันดู สะท้อนมันผมว่ากราฟิก ใบไม้มันดู ก็ไม่ได้แย่ มันดูสวยดีๆ มากๆเลยครับ แล้ว นี้แล้วผมคิดว่าตอนจบหรือว่าตอน การดำเนินเรื่องมันก็คงจะไม่มีอะไรที่แบบ ทำให้เราแบบตึงเครียดได้ใช่ไหม อ่ะ แต่ว่าก็เป็นการแต่ก็ดีใจที่ว่า บาร์บี้กลับมาทำหนังยาวต้องสองเรื่องปีนี้หลังจากที่เราไม่ได้เห็นมาตั้งแต่ปี 2016 ไหม หรือว่า2ปี2015ล่าสุดปีคือปี 2016 คือเราไม่ได้เห็น แล้วมานานมากว่าบาร์บี้จะทำหนังยาวหลายเรื่องต่อหนึ่งปี แล้วก็ตอนนี้เป็นการ comeback แล้วตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้เห็น บาร์บี้เรื่องใหม่ปลายปีนี้ ถ้าที่ได้ตามข่าวจะเป็น musical ด้วย น่าจะเป็นการสืบเนื่องมาจากความสำเร็จของ Princess Adventure จากหนังปีที่แล้ว ยังไงก็รอดูนะครับ 16 April 16 เมษายนนี้จะปล่อยใน Netflix อเมริกาใครที่สามารถข้าม VPN หรืออะไรได้ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ หรือถ้าหากว่าจะรอ Netflix ไทยมาลงภาคไทยซับไทยก็น่าจะรอกันอีกสักพักหนึ่ง แต่คิดว่า คนที่เป็นแฟนๆบาร์บี้ก็ไม่ควรน่าจะพลาดนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเทียบติดกับบาร์บี้เรื่องก่อนๆได้ แต่ว่าอย่างน้อย ก็เป็นอีกหนึ่งงานล่าสุดของบาร์บี้และก็อีกหนึ่งการพัฒนาการของ ภาพยนตร์บาร์บี้สมัยใหม่นะครับ ก็ถือว่าติดตามกันดูคลายเครียดดูเล่นๆกันก็ได้นะครับ นี่ก็ขอบคุณนะครับไปแล้ว